วันนี้ต้องจับตาดูด้วยนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่บ่ายสองโมงที่ผ่านมานี้
อ๋อ
ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคุณแพทองธารชินวัตรนะครับได้เป็นประธานในการประชุมอนุกรรมการต่างๆนะครับ ที่จะมีการตั้งขึ้นมาแก้ไขปัญหาเรื่องของเอ่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยคราวนี้รวมทั้งนะครับการแก้ปัญหาระยะยาวด้วยแต่คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีกลาโหมออกมาบอกแล้วนะครับบอกว่านี่นะตอนนี้ครับต้องรอท่านนายกประชุมแล้วก็จะมีการมอบหมายงานนะครับให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมกันทำงานอย่างเป็นธรรมการแก้ปัญหาแต่ปัญหาที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่าเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็น้ำลดขณะนี้แล้วอย่างท่วมที่ภาคอีสานท่านบอกว่ากำชับหน่วยซิลนะครับให้ไปเตรียมพร้อมแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคอีสานลำน้ำโขงแล้วแต่กลับมานะครับที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็อำเภอแม่สายครับปัญหาใหญ่ขณะนี้ก็คือว่าทะเลโคลนท่านบอกว่ามอบให้กับทางนะครับกองทัพผู้เกี่ยวข้องเนี่ยนะ
อืม
รวมทั้งกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมครับ ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะที่ถ้ำผาจมที่จังหวัดเชียงรายทราบว่านะครับว่าโคลนนั้นยังอยู่เยอะมากครับเต็มไปหมดเลยแล้วพี่น้องจะอยู่อาศัยได้อย่างไรจะไปนอนได้อย่างไรเข้าบ้านยังไม่ได้ข้าวปลาอาหารตอนนี้นะครับก็มีอยู่ครับทั่วถึงเพราะว่าคนบริจาคมาทั้งประเทศ แต่เรื่องของดินโคลนเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรท่านบอกว่านะครับก็ได้มอบให้ทางทหารในพื้นที่นะครับไปช่วยเหลือพี่น้องเป็นการด่วนเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตนะครับบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ
โอ้ ใช่ เอาไงดีคะเนี่ย
ขออาสาสมัครเลยคุณเดชานี่นะ
อ๋อ
ผู้ที่สะดวกในแก่พื้นที่ใกล้เคียงหรืออยู่ทั้งประเทศครับไปเลยครับอาสาสมัครไปเป็นกลุ่มก็ได้ครับไปช่วยล้างบ้านไปช่วยฉีดน้ำให้กับพี่น้องประชาชนน้ำประปานะครับที่บอกว่าถูกถล่มปรากฏว่าแก้ไขได้ปล่อยได้แล้วทั้งแม่สายแล้วก็ที่ในตัวเมืองจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องแรงดันฉีดน้ำหรือแม้กระทั่งเครื่องดูดโคลนที่คุณเดชาบอกไปเมื่อสักครู่นี้
ใครมีนะ
ใช้ประโยชน์ได้มากครับไปเลยครับตอนนี้ต้องอาสาสมัครแก้ปัญหาช่วยดินโคลนนี่ครับเห็นไหมโอ้ยดูภาพแบบนี้เมื่อไหร่จะหมดนะคุณเดชาเนี่ยนะอื
อืม ใช่ ติดต่อที่มูลนิธิกระจกเงาที่จังหวัดเชียงรายก็ได้ค่ะ
มครับ
เขารับอาสาสมัครอยู่
เออครับ
ใครมีกระป๋องกระแป๋ง มีแรงมีทุนทรัพย์ไปช่วยก็รองเท้าบูทนะถุงมือ
เออครับ อืมครับเออเออ
แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงา
อืมครับ
โห ต้องบอกว่าเข้าถึงในทุกพื้นที่ค่ะ
เออครับ
แล้วมีข้อมูลดีๆมาด้วย ไปทำงานกับเขาก็น่าจะได้กุศลด้วยนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ได้ช่วยพี่น้องคนไทยทุกคนด้วย
เออ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่ายสามโมง